สวัสดีครับ เมนูบ้านๆทำทานง่ายๆ วันนี้เราจะทำปลาข้าวสารผัดหวานกันนะ อันนี้เป็นเมนูสำหรับกินกับข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้ หรือว่าใช้กินกับแกงเผ็ดต่างๆเนี่ยเพื่อใช้ตัดความเผ็ดต่างๆก็ได้นะ ดีเหมือนกันนะครับอ่าโอเค มาดูส่วนประกอบส่วนประกอบเรานี้เป็นปลานี่นะครับเขาเรียกปลาข้าวสารคือเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ เอามาตากแห้ง เอามาทำเป็นปลาเค็มอ่ะเออนะรสชาติมันจะเค็มโดดมากนะ จริงๆเอาไปทอดให้มันกรอบๆก็กินกับข้าวต้มได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะทำให้มันมีมิติมีรสชาติมากขึ้นนะครับ มีปลาข้าวสารนะครับ มีหอมแดงนะครับ หอมแดงทุบแล้วก็ ซอยหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับ ส่วนประกอบมีแค่นี้เองสามอย่างนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกัน ขั้นแรกก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน
นี่ปลานี่ล้างแล้วนะ มาล้าง
ปลาไปล้างน้ำก่อน
ไม่ได้ไม่รู้มันตากแดด
นี่เราต้องทอดให้มันกรอบหน่อยใช่ไหมครับ
ต้องกรอบหน่อยเพราะว่าเวลา เรามาผัดแล้วมันจะได้อร่อย อย่าไฟแรงเดี๋ยวพอ พอจะเอาขึ้นให้เร่งหน่อยไม่ให้มันอมน้ำมัน อย่าให้ไหม้นะไหม้แล้วจะขมทันที
อ่าพอปลากรอบแล้วก็ ตักขึ้นครับ
น้ำมันที่เหลือนี่ได้
อืม
เราใช้ไปได้หอมแดง
พอตักปลาออกแล้วก็ เอาหอมแดงไปเจียวให้หอม ทอดมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ กรอบๆ
ก็จะแบ่งกินนะ แบ่งได้ไหมทอดกรอบๆนะ
อืม
แบ่งไหม
แล้วก็ใส่น้ำตาลผัดหอม หอมหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาล
หอมได้กลิ่นหอม เติมน้ำนิดหนึ่งนะเพราะว่ามัน
อืมเติมน้ำไปนิดนึง
ไม่อย่างนั้นพอเป็นเย็นแล้ว มันจะแข็งมาก น้ำตาลนี่จะแข็งมากเราเติมนิดหน่อย ใส่ปลาลงไปจะได้
เดี๋ยวเราใส่ปลาเลย
อืม
แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว
ถ้าเป็นเย็นแล้วจะจะแข็งมากเลย
กินกับข้าวต้มก็อร่อยข้าวสวยก็อร่อย กินกับแกงเผ็ดตัดรสดี อ่ะแค่นี้ครับเสร็จแล้ว อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนู ปลาข้าวสารผัดหวานนะ อีกหนึ่งเมนูอร่อยที่เราสามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ปลาข้าวสารก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายของแห้งทั่วไปเนาะนะครับ อร่อยทำง่ายมีประโยชน์นะครับ มีแคลเซียมสูงโปรตีนสูงอะไรก็ว่ากันไป นะโอเคนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ